ครับผมต่อเนื่องด้วยเซ็ตโจ๊กนะครับ ID 24,000 คลิปที่แล้วนะครับ number ที่ 29 มีกระทะ 19 อันนะ กระทะก็อดซิลล่ากระทะเบฟอะไรมีครบนะ กระทะแดงของแดงมีอันนึงนะ ผมลืมถ่าย แพร่มเยอะไปหน่อย อ่ะ ต่อไปมาดู ID นี้กันครับ ID นี้ Twitter ว่างหนึ่งนะครับ เข้าชุด นี่เปิด RP แล้ว ของประมาณนี้นะครับ ราคา 9,000 บาทครับ ทวิตว่างหนึ่ง ได้เซ็ตเดอะฟูลครบๆนะครับ ชุดของประมาณนี้นะ คือใครที่ต้องการ The Full Level 6 มาที่ ID นี้ได้เลยครับ Level 6 9,000 บาท ไปแบบว่องไว The Full Level 6 ครับ ปืนอื่นๆ ระยะประชิด RP เปิดให้แล้วนะ ก็ฝาก UC ด้วยนะครับ แล้วก็ ชุดที่ขายพวกหัวกุ้ง อะไรพวกเนี้ย ชุดกุ้ง ชุดข้าวโพด ชุดไอม้าโพนี่เขียวอะ แล้วก็ชุดอื่นๆ กระโปรงกระเป๋าปืนเช่าอะไรเงี้ย มาเติมได้นะครับ ลิงก์กลุ่มอยู่ด้านล่างนะครับ ใต้คลิป ID นี้ก็ โจ๊กเกอร์จริงๆครับ เซ็ตโจ๊กจริงๆครับ ก็คือโจ๊กเลเวล6ว่าง่ายๆ เซ็ตโจ๊กเลเวล6โอเคครับ เนี่ย เซ็ตโจ๊กเลเวล6ของจริง โอเคครับ 9,000 บาท ทวิต ว่างหนึ่งนะ ไอผูกรับรางวัลเนี่ย มันคืออะไรครับเนี่ย กดใส่ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวมันจะจำค่าอะไรไหม ใครรู้บอกที มีผลต่อการขายต่อไหม อะไรยังไงเนี่ย คือเนี่ยมันจะได้เนี่ย เดี๋ยวลองไปลองผูก ID ตัวเองดูนะ ว่ามันเป็นยังไง ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เช่นเคย